เค้กเยลลี่โอเคไหม
เย้ เป็นคนดีเป็นคนได้เป็นคนเก่ง
เค้กเยลลี่ครับ <laughs> นะครับวันนี้ นาวาจะมาทำอะไรนะ
มาทำไอติม
โอ้มาทำไอติมเยลลี่ใช่ไหมทำยังไงบ้างเนี่ย
วันนี้ก่อน
อ๋อตรงแรกต้องแกะอันนี้ก่อนใช่ไหมโอเคนี่
อืม
อ่านาวาเทลงไปเลย
อุ้ยสีชมพู
โอเคสีชมพูสวยไหม
สวย
อันนี้นาวาเทลงไปอีกห่อ โอ้โห
อยากเอาอีก
ได้ได้มีสี่ห่อจะให้เทหมดเลย อ่าเทลงไป โอเคตอนนี้ขานาวาก็เต็มไปด้วยเยลลี่แล้วนะฮะ โอ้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 ขาเพื่อนเยลลี่แล้วเพื่อนเยลลี่แล้ว
โอ้โหสีชมพูทำไมสวยอ่ะ
โอเคถือช้อนแล้วก็จะ กวนน้ำลงไปตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำเราใช้น้ำร้อน
เก่ง ไม่ไงสีชมพู
เพราะถ้าเราไม่ใช้น้ำร้อนเดี๋ยว
มันเป็นสี
ตัวเยลลี่จะไม่ละลายนะครับ
สีชมพู สีชมพูมันเป็นสีชมพูเลยอ่ะ
มันสีชมพูใช่ไหม อ่าค่อยๆคน
เสียงเป็นเก่ง
อ่าไหนคนสิคนดูสิโอ้โห อ่าค่อยๆคนลงไปนะครับ โอ
มีสบู่ด้วยอ่ะ
้ครับคนเรื่อยๆลูกคนเรื่อยๆโอเคตอนนี้
มี มีดึงดึงด้วยดึงดึง
เหลือครับ อ่านาวาตอนนี้นาวากำลังคนเยลลี่นะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะให้นาวาเริ่ม เทน้ำเย็นลงไปนะครับ อ่านาวาค่อยๆเติมน้ำนะครับโอ้โห โอ้โหเติมหมดขวดเลยแล้วนะพอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง พอแล้ว มันเยอะเกินไป
ว้าสูง
ต่อไปนี่เลยอันนี้คือช่องไอติมนะเราต้องเอาจอลลี่แบร์ใส่ลงไปก่อนนาวาจอลลี่แบร์ใส่เลย ใส่ลงไปตามใจชอบนาวาเลยโอเคใส่ลงไปให้ครบทุกช่อง มีกี่สีนะจอลลี่แบร์มีกี่สี โอเค ใส่ลงไป
เอาสีม่วงใส่ก่อน
ไหนอ่ะ โอ้โห นี่ครับ มีสีไหนอีก เอาเต็มเลยเหรอ
เต็มแล้ว
ไหนเราทดสอบสิ โอ้โหเสียบได้อยู่เอาไม่เป็นไร ให้นาวาเติมใส่ทุกช่องก่อนนะเดี๋ยวคุณพ่อจะช่วยนาวาเติม
คุณพ่อเติมให้หน่อย
งั้นเดี๋ยวคุณพ่อเติมแล้วนาวาเป็นคนตักน้ำใส่นะ ตอนนี้ได้เต็มหรือยังเนี่ย อุ้ย หกแล้ว โอ้ไม่เป็นไรลูก เต็มแล้วนะครับ ให้นาวาตักตักใส่ได้เลย ตักใส่ให้เต็มช่องเลยลูก โอเคให้นาวาตักใส่เต็มช่องเลยนะ
เป็นเรนโบว์
ใช่ครับ โอ้โห นี่เต็มแล้วหนึ่งช่อง เอาอีกซิเอาอีกซิ โอ้โห
โอ้โหสวยอ่ะ
ครับเอาใส่อีก
ข้างล่างสิ
อ่ะพอหมุนให้ อ่ะหมุนให้ โอ้โห
มันไม่เต็มนะ
ครับ
ยังไม่เต็ม
โอเคเต็มหรือยัง โอ้ ล้นแล้วโอ้โห เอาซะล้นเลยเราจะเสียบไม้ไอติมได้ไหมเนี่ย โอเค
ตรงนี้
อ่ะเสียบลงไปให้ครบทุกอันนะ นี่
โอ้ยเป็นสีม่วงเลยอ่ะ โอ้มันเป็นสีม่วง้
โอ เรามาเสียบไม้ไอติมลงไปแล้วนะครับ นี่สีอะไร What is color? Green ใส่ได้ไหมลูก
อ่า
โอเค อ่ะอีกสี What is color?
Blue.
Blue. Oh, great. What is color?
Red.
Oh. What is color?
Red.
Oh. What is color?
Green.
Green. เยี่ยมมากเลย หมดหรือยัง
เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน
โอเค เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นกันนะครับ แทน
เย้
ปีโป้นั่นเอง นี่ เทปีโป้ใส่ถ้วย ให้นาวาโอ้เยอะมากเลย
โอ๊ย ใส่ตรงนี้เลย
โอเค
เยอะเลย
ต่อไปเราจะมาทำเค้กเยลลี่ โอเคไหม
เย้ คุณคุณดีคุณช่วยกันได้มาจุเก่ง
เค้กเยลลี่นะครับ <laughs> เรามาแกะปีโป้ใส่ถ้วยกันเนาะใช่ไหม
โอเคไม่เป็น
อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราจัด Jolly Bear ใส่ถ้วยไว้ก่อนนะนาวาจัด Jolly Bear ใส่ถ้วยไว้ให้คุณพ่อหน่อยพ่อจะแกะปีโป้ใส่เยอะๆแล้วนาวาค่อยเอาใส่ในถ้วยนี้นะลูก
โอ้ ผสมกันเนาะ
ใช่ครับ เอาสีอะไรบ้าง สีอะไร What is color? ออะไร
โอเว่น
Orange
แกะให้หน่อย
โอเค อ่ะต่อไปเราจะเอาปีโป้ใส่ถ้วยนะครับ จัดปีโป้ให้สวย เดี๋ยวคุณพ่อจะจัดเป็นตัวอย่างนะ โอ้โหนาวาทำได้ไหม นี่ไงปีโป้โอ้ ปีโป้มาใส่อย่างนี้ นี่โอ้โห เอาใส่เยอะๆเลย โอ้
เสร็จแล้ว
อ่านาวาเทน้ำเยลลี่ลงใส่ถ้วยเลย โอ้โห จะเต็มหรือยังเนี่ย ตอนนี้เริ่มเริ่มเต็มแล้วฮะ เต็มถาด <laughs> โอ้โห หยิบขึ้นมาทำไม เทเต็ม เต็มหรือยัง โอ้ เต็มแล้ว เต็มแล้ว โอเค ตอนนี้เต็มแล้ว ตอนนี้เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นกัน โอเคไหม
โอเค
ไปกันเลย โอเค โอ้โห นี่ครับ ในตู้เย็นนาวา โอเค เดี๋ยวคุณพ่อจะวางไว้ตรงนี้นะ นี่ครับ
แล้วก็ปิด
ทั้งใส่เค้กเยลลี่เข้าไปด้วย โอเค อ่า ตอนนี้โอเคหรือยัง อ่า ปิดไว้ แชแดม
A few moments later.
เอาละครับ แล้ววุ้นของนาวาจะเป็นยังไง เปิดตู้เย็นเลย โอ้โห นี่มีสามถ้วยนะครับ จริงๆ อันข้างล่างนี่คือ คุณพ่อ ทำเหลือไว้ครับ ก็เลยลองเอามาแช่ดูว่ามันจะได้หรือเปล่า ของนาวาก็จะมีเค้กใช่ไหม อ่ะ ยกออกมาดู นี่ เค้กเยลลี่ โอ้โห เริ่มเป็นเยลลี่แล้ว อันนี้ก็คือ อันนี้คืออะไรครับนาวา
ไอติม
ไอติมเยลลี่ใช่ไหม
มาดูสิ
นุ่มไหมลูก เยลลี่นุ่มไหม
นุ่มนุ่ม
โอ้ นุ่มมากเลย โอเค นี่ครับ เยลลี่ไอติมของนาวาไหนนาวาลองหยิบขึ้นมาสิ โอ้โห หิวมาก กินซะแล้ว <laughs> อร่อยไหม ฝีมือนาวาอร่อยไหมลูก ไหนโชว์เพื่อนๆสิ โอ้โห ไหนโชว์เพื่อนๆสิ
อืม
ยกโชว์เพื่อนๆสิ มันเป็นยังไง นี่ครับ เยลลี่ของนาวา โอ้โห ขาดหมดแล้ว นี่นะครับ เพื่อนๆครับ ก็คือตอนที่นาวาเทน้ำใส่ นาวาเทน้ำใส่หมดขวดเลย ทำให้เยลลี่มันไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะครับ
ทำไมใส่ไม่เป็น
โอ้ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาทำกันใหม่ดีกว่า
โอ้ยใส่ไม่เป็น
โอ้ อันนี้เป็นเยลลี่ เค้กเยลลี่นะครับ เราตั้งใจจะให้มันเป็นถ้วยกลมๆใหญ่ๆนะครับ แต่ว่า เราใส่น้ำเยอะเกินไป <laughs> เลยได้เยลลี่หน้าตาแบนๆแบบนี้มานะครับ พร้อมกับน้ำที่เราใส่เกินไป มันเลยเจิ่งนองถ้วยนิดนึง อร่อยไหมลูก
อะไร
อร่อยมากครับ
อุ้ยตาทองตาทอง
โอ้โห มันเหมือนเต่าทองเหรอ เราจะปล่อยให้นาวาชิมเยลลี่ที่นาวาเป็นคนทำนะครับ โอเคนะครับ นาวา บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้โห ไม่สนใจเลยนะครับ จะกินอย่างเดียว ฝากกดติดตามคลิปของนาวาด้วยนะครับ